มีพัสดุมาส่งครับพี่
เอ้ยถ้าเราจะหยิบ Shopee มาทำเป็นหนังโฆษณาแนว กดเลย โจรกรรมวะมันจะได้ใช่ไหมวะ
มันต้องได้ดิพี่ไปเดี๋ยวไปผมพาไป
ไป
ครับผม อยู่ที่ผมนะครับนาย เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ใช่ครับ ครับ นายอย่าลืมกดซับด้วยนะครับ ดูแลดักครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปครับ ครับ
หยุด อย่าส่งเสียงอย่าสงสัยงั้นกูยิงไส้แตก
พี่ต้องการอะไร
เงินต้องการเงิน อยู่ไหน ไม่มี อ๋อ นี่มันสังคมไร้เงินสดนี่หว่ามันอยู่ในแอปใช่ไหมนี่ เอาหน้ามา โอเค0 บาท มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีเลยพี่เงินเดือนยังไม่เข้าเลย
แล้วของมีค่า กระเป๋า เอาเป๋ามา
พี่ผมก็ให้พี่ไปหมดแล้วไงไม่มีอะไรแล้ว
อย่าให้กูเสียเวลานี่ รวยแล้วกู อะไรเนี่ย
อ๋อของจาก Shopee อะพี่ผมสั่งมาเดือนที่แล้ว
Shopee เหรอ
ใช่ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ทิชชู่บาทเดียว ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีอีก
มีอีกเยอะบาทเดียวมาพี่ผมพาดูนะ
ไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วล่ะเพราะเขาหมดไปกับ
นี่ทิชชู่เปียก
10 10 และ
ใช้ดีลองดูพี่
อันนี้ก็บาทเดียว
11 11 กำลังจะมา
บาทเดียวส่ง กลัวพี่ตก
Shopee 11 11 ลดใหญ่มาก ถูกสุดแห่งปี 11-15 พฤศจิกายนนี้ ซื้อเลยที่